สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่ที่วัดหนองแขมจังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นวันออกพรรษา วันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ เช้าก็มีการใส่บาตรทำบุญธรรมดาเหมือนปกติ พอพระ ฉันเรียบร้อยแล้ว ทางหมู่บ้านหนองแขมเขาก็จะเตรียม ผ้าป่า บ้านละหนึ่งกองซึ่งเป็นประเพณีอันเก่าแก่ ซึ่งจะ ทำให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในแต่ละบ้านก็จะเตรียมกันมา ระหว่างญาติพี่น้อง ก็จะร่วมกันทอดผ้าป่าเขาเรียกว่าผ้าป่ากลางแจ้งนะคะ
ถามที่เรียบร้อยแล้วครับ
ช่วงนี้ก็ จะมีพระนะคะ ซึ่งเราจะนำเสื่อ
ทุกท่านเลยนะครับทุกเจ้าภาพนะครับ
มาปูไว้สำหรับพระที่
ตั้งใจกราบพระพร้อมๆกันนะครับ
จะมารับสังฆทาน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
และข้าวป่า
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งใจนะครับกราบพระอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต อังสุกุระจีวรานิ สะปริวารานิภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิอังสุกุระจีวรานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหล ยและญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ขอกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าทุกรูปครับพิจารณาพระป่าครับ
พอได้กล่าวคำถวายของ หรือพระป่าแล้ว ก็ พระก็จะมาพิจารณากองผ้าป่าในแต่ละกองนะคะ
ทั่วยังทั่วยัง
หมดยังครับ
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกเจ้าครับ
ถ่ายภาพให้ด้วยเด้อเดี๋ยวส่งไปโชว์บ้านอื่นเนาะ บ้านเรามีว่าป่ากลางแจ้ง
หลวงพ่อควรมีคนนั่งเลยครับ
หมดนะ
ครับ
โยมตรวจน้ำนะอุทิศส่วนกุศล เรียกทั้งหมดเลยนะตระกูลของเรา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิ
จะพัมมะมาลา ตาจะโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสสาจะมัจจตาเวริกาติตาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุ
ปุญญานิ
ปะกตานิเมตุขังกติวิตังเตตุติปังปะเปวะโวมะตังอิมินาบุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ
กิปาหัง
ตุละเพเทวตันอุปาทานาเจตนังเยสันต
อั
นนี้พระก็กรวดน้ำ โดยใช้บทอิมินาบทใหญ่ ก็เป็นอันว่าเสร็จวิธีในการทอดผ้าป่า กลางแจ้งสำหรับชาวหนองแขมอำเภอเมืองจังหวัด ลพบุรีนะคะ ก็ขออนุโมทนากับทุกเจ้าภาพทุกๆคน ก็ขอกวากคลิป นี้เอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับสาธุ Channel เอาไว้พบกันโอกาสหน้านะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ ขอสวัสดีค่ะ จากสาธุ Channel